ลมแรง
เราจะคือจะจะพูดอยากพูด เราจะต้องหาคนที่กับลูกไอ้เป้เป้
มีใครอยากถ่ายรูปไหมให้สิบนาทีต้องไปทำงานต่อ นี่ค่ะ
โอเป้
ถ่ายด้วยกันไหมพี่แอน ติดรถอันนี้รถอะไร เช้ามาก มาเลย
เป้ไง
พี่เป้พี่เป้ถ่ายให้หนูถ่าย
เอมขอ เดี๋ยวนะ ชื่อเนี้ย เดี๋ยวนะ
ที่เกียจเปลี่ยน
birthday ให้คนเนี้ย
ต้องอ่านจาก
อ่านได้ปะ
มา
พี่อ่านไม่ออก
มีตัวไอด้วยปะ
สเปน
มีตัวไอด้วยปะ
M A R A H
ปกติก็ถ่ายกันครึ่งตัวอยู่แล้วบอก
มาอะไรอ่ะ
มาร์ชหรือมาลาอะไร
ไอ้ส่วนใหญ่ที่ถ่ายเป็นตัวนะ
ที่ไหนนะ
สเปน
Hello from Spain. Um, happy birthday เหรอคะ Happy birthday ป่ะ Happy birthday. I'm Aim from Thailand. Uh, So I'm sure you know me already. So wish you a happy birthday. Best of luck and enjoy.
ไปติดตัวเอง
ไม่รู้ชื่อเขาอ่านไม่ออก
ตัวเอง
ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
ประมาณไหนประมาณไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกไอ้นี่มาถ่ายดิ
บอกใคร
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวนะ ใส่แล้วใช่ปะ
ลมใช่ไหม
จริงๆผมน้องไม่ได้ยุ่งแต่ว่าลมมัน
ลมแรงลมแรง
ขวาเอมดิ
จับไว้หน่อย จับไว้หน่อย
เข้าหน้าเอม
ได้ได้
ได้ไหมได้เอาโอ๊ย
มันก็จะมีรูปเลย
นี่ต้องไปงานถึงห้าโมง
พอดี
เข้าไหน ทำงานไหมเนี่ยเราเนี่ย
อะไรอะหมอกอะไรอะ
ได้แล้วเหรอ
เอออะไรอะหมอก หมอกเป็นไรอะหมอก ทั้งตัว ทั้งตัว
ใครถ่ายเปล่า
อ้าว
ไม่รู้จักเขาหรอก
<laughs>
ตื่นเช้าเราต้อง active เข้าไว้ แป๊บนึงนะ พี่ถ่ายด้วยกันมา
มันไม่เช้าแล้วอ่ะ
เช้ามาก
ไม่
เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะ เพราะว่าเอ็ม ไม่มีเวลากินละ เฮ้ย รูปเฟี้ยวมากเลยอะ รูปเฟี้ยวมาก
ฝนตกอ่ะ
ไหน อุ้ยตกแล้ว
ตกแล้ว
ไปเถอะปะ
ตกตอนนี้เหรอ
มันลงเม็ด
ลงไหม
ไปเข้า โอ้ my god
<laughs> ลมแรงค่ะ
กลับบ้าน
เอ็มกลับก็ได้นะ ลงเยอะแล้วอ่ะ
แต่ฝั่งนี้ดิมาเข้าข้างในนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวนาน
ไปเถอะ
ไปเถอะปะ น้องมาซื้อของ
เจอกันตอนเย็น
ได้ครับ บ๊ายบายเจอกันครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยืมเงินหน่อย ยืมเงินหน่อย เดี๋ยวคืนตอนเย็น ยืมเงินหน่อย
ถามว่า จะรอ
ส่งส่งในทวิตเตอร์ค่ะเดี๋ยวไป save เอง
พี่แม่ส่งรูปให้หนู ทางทางใครดีวะเออนึกก่อนเย็นนี้ก็เจอกันไหมไม่เจอ
แอดไว้เลยนะ
ส่งให้พี่ก็ได้
ทางพีเอสเอสก็ได้แอดก็ได้ มาแล้วนี่
มา
ได้ไง
ได้แต่ธรรมะเนี่ย
บาย เอ้ามาเหรอ
ควรควร
เนี่ยพวกเราคนเดียวใช่ปะ เจอกันไปกันไปเดี๋ยวไปทำงานก่อนบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาเราไม่ขยับรถ หอมอยู่
โอ้ยชอบความว่าหอม เล่นเกงขาดลองนิดเดียวเนี่ย
เดี๋ยว เอ้ามาทำไม <laughs> มาทำไม
รีบไปไหน